นี้นะคะเราก็จะมาทำเป็น School Vlog เราก็จะมาลงสกินแคร์กันนะจ๊ะ ไดผมต่อ เพราะว่าสระมา แล้ววันนี้ก็คือผมดีมาก ถ้ามัดมันก็จะได้ง่ายเลยวันนี้ เลยดีกว่า แสงจากห้องเราในตอนเช้านั้นแบบสวยมากแบบเป็น prop ถ่ายรูปได้ดีมาก จะเปิดคลิปอย่างเป็นทางการก็คือวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเป็น School Vlog นะคะ หรือ1วันในโรงเรียนก็ไปดูกันเลย แต่ว่าเราก็กำลังจะลงไปกินข้าวแล้วนะ ไปกัน นี่ก็เป็นเวลา 7:37 แล้วก็จะไปโรงเรียนแล้วนะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงโรงเรียนแล้ว แล้วเราก็ถึงห้องของเราแล้ว ห้องของเราก็อยู่ตรงนู้นแต่ว่าเราเดินออกมาข้างนอก ส่วนเพื่อนนั้นก็คือ วุ่นๆกับการสมัครสอบมาเดบิตกัน ก็นี่โทรคุยกับผู้ปกครองแล้วก็นี่ส่วนเรานั้นก็ ไม่สอบจ้าเพราะว่า ขี้เกียจ
ช็อกโกแลต signature ช็อกโกแลต signature
วิว วิว
โอ้ยว่า
ตอนนี้นะคะเราก็เรียนคาบ2เสร็จแล้ว แล้วเราก็กำลังจะเรียนคาบ3แต่ว่าคาบ3อ่ะครูปิดคอร์สแล้ว ก็เลยแบบว่างแล้วก็จะไปกินข้าวกันเลย ส่วนเรานั้นก็มาเข้าห้องน้ำอยู่ตอนนี้ กำลังจะไป ขึ้นห้อง นี่ก็จะเป็นสภาพห้องของเราตอนที่ การเรียน เคร่งเครียดจริงๆ เพื่อนกำลังเคร่งเครียดกัน เคร่งเครียดมากๆเลยเพื่อนเราอ่ะ เนี่ยเรามีสอบภาษาจีนนะเพื่อนเราเครียดมากเลย ตอนนี้เราก็เรียนเขาวันนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็คือเราเดินกลับหลังเพราะว่าแสงฝั่งนี้สวย สวยมากดูแบบหน้าใสมาก
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ แล้วเราก็ได้ของกินมาเต็มเลย เราก็กำลังจะกลับแล้ว กลับแล้ว กลับแล้ว บ๊ายบาย จบคลิปแล้วนะคะวันนี้